เย้
เย้ สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีคร
น สัวัสดีค่ะพี่วายุ
บ สวัสดีน้องเรนนี่นะครับ
วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว
ใช่แล้ว
อืมว่าแต่วันนี้เรนนี่ชวนพี่วายุมาทำอะไรรู้ไหมเนี่ย
วันนี้เราจะรับบทเป็นพ่อค้า
เป็น วันนี้เราจะมาขายของกันล้วนๆเลย
เราจะขายของแบบจริงใจ เพราะเรารู้ว่าทุกคนอยากได้แล้วผมก็อยากได้เหมือนกัน
นั่นไงใครที่อินกับภาพยนตร์มากๆแล้วเนี่ยอยากได้ของที่ระลึกของแท้มีลิขสิทธิ์แท้จาก RiFF Studio จะสามารถช็อปหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ได้เลย
shop dot riff studio dot com นั่นเองหรือว่าไปดูในเว็บไซต์นะคะ riff studio dot com แล้วก็ไปหาหมวดช็อปไว้ช้อปปิ้งได้เลย
ใช่
อืมถ้า
และในเว็บนะครับก็จะมีของหลายอย่างเลย
อ่ะถ้างั้นเราไปดูคร่าวๆกันก่อนละกันหมวดเสื้อผ้าหมวดเสื้อผ้าโหมีเสื้อกีฬาด้วยพี่วายุ
เป็นยังไงเสื้อสวยไหม ถ้าใครอยากวิ่งเร็วๆ รู้นะว่าต้องใส่ลายไหน
อ่ะฮะ
นี่เป็นไง
เอ๊ะนี่มันลายพี่แน่ๆเลยดูสิชุดเกราะชุดเกราะเออ
เหมือนเป๊ะเลยนี่นี่ อืม
โอ้โห เหมือนเดะเหมือนเดะลายแบบโอ้โห อีกอันนึงก็เป็นของพี่เวลา
ใช่แล้ว
ใครอยากเท่ๆคูลๆตลอดเวลาเหมือนเฮียเขาก็ต้องเลือกลายนี้หมวดเสื้อกีฬาแล้วมาดูเสื้อเสื้อแฟชั่นไหมอันนี้เสื้อแฟชั่นไหม
เสื้อธรรมดา
นี่มันลาย ท่านทศ
ลาย ลายพี่ทศ ลายพี่ทศ
ลายท่านทศอ่าแล้วก็ลายต่อไปมีลายร่างแปลงของพี่วายุด้วย
เฮ้ย สวยอ่ะ
เท่สุด
อยากได้อ่ะ
อ๋อแล้วก็มีลายของหุ่นร่างแปลงของพี่เวลาด้วยสีนี้ก็เท่อะ
สีนี้ก็สวย
อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเสื้ออ๋อ
อื
oversize
ม
อุ้ยเท่อะเรนนี่อยากได้เรนนี่ชอบเมื่อกี้สีดำอันนี้สีน้ำเงิน โหลายท่านทศอีกแล้วลายท่านทศเท่อะเฮ้ยต่อไป
นี่มีมีกระเป๋า
กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้า โหลายลายพี่วายุอีกแล้วอ่ะ
ก็แน่นอนอยู่แล้ว
อยากได้อยากได้อยากได้อ่ะแต่กระเป๋าสีแดงก็น่ารักนะ
ลายสีแดงก็น่ารัก
อาฮะเป็นพี่วายุแอปเบลมีขายโปสเตอร์ด้วยอ่ะโปสเตอร์สองแบบพี่วายุเท่มากเอ๊ะแต่เรนนี่ได้ยินมาว่าซื้อโปสเตอร์เนี่ย
มีสองลายด้วย
ไม่มีจัดส่งนะต้องมาซื้อเอืง
อ ม
ที่ RiFF Studio เพราะว่าเขากลัวว่าจัดส่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
รอ มันจะยับใช่ไหม
ใช่มันจะยับเพราะมันเป็นไซส์ใหญ่มากหรือว่าถ้ามีออกงานน่าจะมีไปขายลองติดตามข้อมูลได้จากหน้าเพจนะคะต่อไปมีสมุดโอ้โห
อืม สมุดลายน่ารักมาก
ลายน่ารักมากเดี๋ยวก่อนนะทำไมพี่วายุต้องถืออะไรอ่ะนั่นน่ะ
ถือไก่ย่างไง
โอ้โห เมื่อกี้เหมือนสมุดจะมีหลายลายมาก อ่า มีลายท่านทศ มีพี่เวลา มีพี่วายุ โอ้ครบเซตมากเลย
น่ารักทุกแบบเลย
อืม น่ารักมาก
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออคืออะไรคืออะไรคืออะไร
อยากได้อันนี้อยากได้อันนี้ ตุ๊กตาจูจิบี้
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเป็น pre-order โอ้ยเรนนี่อยากได้พี่วายุซื้อให้น้องหน่อย
ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก ไม่
เอา อีกแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเรนนี่ต้องรีบไปจองแล้ว pre-order เนี่ย จัดส่งล็อตแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวเท่านั้น
อ่าล็อตแรก
เริ่มจัดส่งวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ เรนนี่จะไปจอง
อืม
สิบ ตัว
สั่งจองได้แล้วนะครับวันนี้
อืม ก็ถ้าใครสนใจสินค้าเหล่านี้เหมือนน้องเรนนี่กับพี่วายุ ก็ไปตามได้ที่เว็บไซต์ riff studio dot com หาช็อปให้เจอไปช็อปได้ในนั้นเลยนะคะทุกคน
เย้
แล้วก็ตอนนี้สามารถเข้าไปช้อปปิ้งกันได้เรียบร้อยแล้ว สินค้าถูกลิขสิทธิ์ต้องที่นี่เท่านั้น ถ้างั้นวันนี้ เราสองคนไปกันก่อนแล้วมาขายของเท่านี้แหละ
ไปแล้วขอตัวลาไปก่อนทุกคนและอย่าลืมไปดูหนังกันด้วยนะบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย